บอกว่าเอาเข้าบัญชีเลยได้ไหมบอกขอสักสามวัน
เอาละฮะ ไปต่อครับเธอ
เท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
เราไปกันต่อ เรากิน
หนึ่งแสน
แสนหนึ่ง
ข้าวไม่กินหวานไม่ได้นะฮะ
เราอะนับแล้ว
สวัสดีอเจ้ามีใครอยู่เรือน
ผมอยากให้มีแบบปีใหม่ทุกวันเลยอะ
อยู่เรือนบ้างฮะ วันนี้มีอะไรมาครับคุณแม่
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับแล้วยังไงผมจะได้ยินเสียงทุกคนอ่ะ
มีข้าวเหนียวมะม่วง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกรี๊ดให้ดังเลยครับ
แม่ยังไม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยข้าวเหนียวมะม่วงแม่หมดแล้ว โอ้ตายแล้วมะตูมถือว่าพลาดมากงั้นขอแอบชิมข้าวเหนียวมูนที่เหลืออยู่ก็ได้นะ โอ้โห แค่รสชาติข้าวเหนียวมูนก็รู้แล้วว่าทำไมถึงหมดนะฮะแต่ยังมีขนมหลายรายการเหลืออยู่
ใช่เหรอบอก
ภาพนิ่งเหรอจ๊ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นนี่คองแคล บัวลอยตะโก้เผือกนะครับผมแล้วก็มีขนมเปี๊ยะต่างๆมาจากอัมพวาเหมือนกันนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านขนมเหนียวหน้าต่างๆตะโก้ครับขอบคุณมากนะครับ บอกเลยนะ เริ่มจุกๆนิดนึงชิมทีละเล็กทีละน้อยทีละร้าน ตอนนี้เริ่มคอแห้งคอมันแห้
ชาอะไร เขิน ร้องเพลงอะไรครับ
ง
วันนี้บอกได้ไหมครับ
แม่จ๋า
ร้องเพลงอะไรครับ
ขาดอะไรจ๊ะแม่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
หิวน้ำมีน้ำอะไรบ้างอะไรขายดีสุด
กับคิดถึง
น้ำมะตูมขายดีสุด หนูขอน้ำมะตูมหนึ่งแก้ว บอกเลยนะฮะใครที่ชอบ